สวัสดีครับ ผมสุเมธจากสำนักข่าว BM News Sport ขอรายงาน ผมการแข่งขันฟุตบอลเดลินิวส์คัพ 16 ปีกระหว่างโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยกบะกับพิชยศึกษา ผลการแข่งขันเป็นยังไงเชิญติดตามครับ สวนกุหลาบยิงนำไปก่อน1-0ในนาทีที่ 3
นี่มีพื้นที่ในกรอบมี2คนเลือกยิงยัดมาแล้ว 1-0 เลยครับโอ้โหนาทีที่ 3 เท่านั้นครับสวนกุหลาบยิงขึ้นนำ 1-0 จากสุวิน
โอ้โหคราวนี้ยิงด้วยซ้ายแล้วก็ไม่ต้องลุ้นแล้วครับว่าชนคานหรือเปล่าบอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปแล้วครับขึ้นนำแล้วนะครับสำหรับสวนกุหลาบสีงามอลามหรูชมพูฟ้า
โอ้โหนี่กองเชียร์ได้เฮก่อนเลยครับ
สุวินนะครับพีซุปเปอร์เทนครับของเชียร์บัณฑิตก็คือทางสรศักดิ์แล้วครับพยายามจะแหย่เท้าสกัด ประตูเองก็อ่านจังหวะบอลตกพื้นพลาดด้วยนะครับทางกิติทัศน์
ปกติพีบอกยิงชนคานออกรายการครับแต่มาการแข่งขันจริงเนี่ยโอ้โหเสียบมุมเลยครับ
จบครึ่งแรกสวนกุหลาบนำ1-0ครับ ครึ่งหลังก่อนหมดเวลาสวนกุหลาบขึ้นนำเป็น2-0
ถึงไม้อูโก้อูโก้แหวกมาอูโก้หลุดมาอูโก้ซ้ายยิงฉลับแล้วก็เข้าประตูครับ 2-0 จากอูโก้
ถอดเสื้อไหม
โอ้โหอย่าถอดเลยฮะถอดสองเหลืองฮะโอ้
โอ้โหอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ก็นาที 77 นะครับน่าจะเป็นประตูฝังให้กับสวนกุหลาบวิทยาลัยนะครับกรุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอล 16 ปีประเภทกอได้นะครับทางฮูโก้จิรพลกาเลอาครับ
โอ้แกถกเสื้อขึ้นมานึกว่าจะเลียนแบบอูโก้เอกิติเก้ครับดีเบรกทันครับ
ของกัปตันทีมเชียร์มอนประทุมสูตรนะครับและนี่ครับชิง ตัดจังหวะของวิลเลียมเลมอนสมิธได้ก่อนครับโอ้โหแล้วหลังหักเลยทางด้านสรศักดิ์ และโอ้โหนี่3คนนะเอาไม่อยู่ครับอ๋อไปโด้นทางวิลเลียมครับ
โอ ฉลับสองแคนนอน ฉลับ ทางด้านของวิลเลียมสุดท้ายครับชยามอนเนี่ยสกัดแล้วไปโดนแขนวิลเลียม
พุทธศิลป์สกรินสมัครสมานแล้วล่ะครับจะเป่านกหวีดยาว โอ้ยาวเลย
เรียบร้อยครับเป็นสวนกุหลาบครับชนะพิชยบัณฑิตไป2-0ผ่านเข้าสู่รอบชิงในฟุตบอลกรมพละ 16 ปีก่อได้สำเร็จครับ
จบเกมสวนกุหลาบวิทยาลัยเอาชนะไปได้2-0เข้าชิงกับอัสสัมชัญบางรักพรีแมตช์จตุรมิตรล่วงหน้า ฝากติดตามและกดไลค์เพจเราด้วยนะครับ